สวัสดีครับเพื่อนๆครับผม popsia เที่ยวลืมแก่นะครับก็ ซื้อบันมา เมื่อเช้าหิวข้าวก็เดินไปตลาดนะฮะก็ กะว่า อ่ะคงคงจะกินอะไรไม่ทันแน่นอนคือไอ้เนี่ยเขาเรียกบันเนาะ บันหมี่บันหมี่นะก็มีไส้หมูสับไส้หมูยอนะครับใส่ผักดองผมไม่เคยกินนะแต่ผมบอกว่าอร่อยเลยนะ ถ้าขายในเมืองไทยนะผมซื้อผมบอกเลยถ้าผมซื้อคือติดติดใจละ และอีกอย่างหนึ่งนะ ขนมปังนะเขากรอบ ผม เคยรายการทีวีเคยสัมภาษณ์ คนเดินทางคนลาวเขาเดินทางก็ซื้อซื้อซื้อขนมปังอ่ะ ซื้อขนมปังจากลาวมาขนมปังแบบเนี้ย เขาถามว่าเอ๊ะคุณมาทำงานเนี่ย ขนมปังที่ไทยแบบนี้ก็มีนะทำไมไม่ซื้อโลโลตัสบอกอ๋อที่โลตัสไม่อร่อย ขนมปังอย่างนี้ต้องซื้อที่ประเทศลาวเท่านั้น นะหรือแถวๆนี้ก็ได้นะจริงๆฮะ ของเขาแตกต่างกับบ้านเรานะมันมีความกรอบนะและนุ่มใน อันนี้ผมบอกนะกรอบนอกนุ่มใน แล้วก็ผมไม่เข้าใจนะเขาก็อุ่นเขาอุ่นก่อนอุ่นในร้อนๆแล้วก็เอาไส้ใส่ นะครับ แล้วก็เข้ากันมากมากครับข้าวแตงกวานะครับ อ่าแล้วก็พวกผักดองต่างๆนะครับใส่ข้างในนะเขาไม่ผักสดนะ พอทานไปก็อร่อยมากๆเลยนะครับ เอ่อไม่ต้องใส่ซอสนะครับก็ยังอร่อยเลย อ่าก็มีไส้ปลากระป๋องก็มีนะมีหลายไส้แต่เราให้เขาจัดมา ตัวนี้ผมก็ถามก็เบาเอียวเขาตอบมาว่าเท่าไหร่ไม่รู้แหละเพราะตัวเลขมันเยอะเกิน เราก็ซื้อไป ผมว่านึกว่าไม่ถึงหนึ่งเหรียญนะให้หนึ่งเหรียญ อ่าผมที่ว่าหนึ่งเหรียญนะครับผมเลยให้เขาหนึ่งเหรียญปรากฏว่าไม่ใช่ เขาบอกว่าอีกใบหนึ่งมา บอกอ่าอีกใบหนึ่งมาผมเลยสองใบไปเขาทอนมาประมาณอยู่ อ่า อ่าสามพันสามพันเรียว ก็เท่าเท่ากับว่าราคามันอยู่ที่ อ่าหนึ่งเหรียญกับสามพันเรียวอ่าหนึ่งเหรียญสามพันเรียวน่าตกเราอยู่ที่ห้าสิบบาท นะห้าสิบบาทถ้าเมืองไทยอยู่ราคานี้นะผมบอกนะเพราะมันเป็นหมูสับ อ่าหมูล้วนนะ โอ้หมดเลยอร่อยครับ เพื่อนๆมาที่ เขมรแต่ผมเคยเออผมรู้ไหมบอกว่าผมเคยกินที่ลาวครั้งหนึ่ง ไม่อร่อยเพราะว่าเป็นที่กินระหว่างทางรถทัวร์จอด ก็เหมือนบ้านเรานะรถทัวร์จอดที่กินระหว่างทางจะไม่อร่อยเหมือนเขาทำถูกๆให้เรา นะจึงไม่อร่อยมันปังมันไม่อร่อยแต่ที่นี่ ขนมเปน บันหมี่สุดยอด อยู่ ข้างถนนนี้เอง สวัสดีครับผม